เดี๋ยว เปิดมามึงงี้เลยเหรอ โอ้ ให้ตายเถอะ ฉันจะตั้งใจเรียนได้ยังไงทั้งที่เสียงนี่ยังดังอยู่เนี่ยฉันต้องไปต่อว่าผู้ชายที่อยู่ชั้นบนหน่อยแล้ว โอเค โอเค ผมประมาณนี้นะฮะ ก็ขอต้อนรับสู่เกม nextdoor นะครับผม เกมนี้ไม่รู้เป็นเกมแนวอะไร แต่ที่แน่ๆคือมันเกี่ยวกับประตูนะครับผม ซึ่งเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปแบบต่อว่าคนที่แบบทำเพลงเสียงดังจากชั้นบนนะครับผม น่าจะไม่ใช่ห้องข้างๆนะครับผม เห็นเขาบอกว่าชั้นบนนะฮะ ก็ไปชั้นบนดีกว่า เกมเหมือนจะเป็นเกมแนว horror นะครับผม เอ้ยอะไร ฉันยังไม่หิวน้ำนะ ก็เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ พอดีว่าไม่ค่อยสบายนะครับ คอมันเจ็บคอ ชั้นบนใช่ไหมเข้าไปเลย ห้องนี้ใช่ไหม ห้องนี้ชัวร์ หวัดดี อะไร แกมีอะไรงั้นเหรอ นี่ช่วยลดเสียงเพลงของแกลงหน่อยได้ไหม รู้ไหมว่าห้องแกน่ะเสียงดังมาก มันดังขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ แกกำลังรบกวนความสงบอยู่นะ ฉันพนันเลยว่าแกต้องเป็นคนเดียวที่บ่น ให้ตายสิน่าอึดอัดชะมัด ลองไปถามคนข้างห้องฉันดูสิ ถ้าเกิดเขาไม่โอเค ฉันจะพิจารณาดูก็แล้วกัน ฉันคนหนึ่งล่ะที่ไม่เห็นด้วย โอเค ผมแปลผิดเปล่าวะ ผมกลัวแปลผิดจังเลย คือพอดี ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผม ก็แค่งูปลาปลาแค่นั้นแหละ หรือว่าฉันเป็นคนเดียวที่รำคาญเพลงนี้กันนะ อ้าว ยังไงต่อ เรากลับไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวอ๋อ ขอโทษนะคะ มาเคาะข้างบ้านฮะ มีใครอยู่ไหมคะ คงไม่มีใครอยู่หรอกมั้ง ดูเหมือนพวกเขาจะออกไปกันหมดแล้ว ไม่อยู่เหรอ แน่ใจนะว่าไม่ใช่แค่ห้องว่าง แน่นอนล่ะ พวกเขาไม่บ่นแน่ๆถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ที่นี่ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครอยู่หรอก บางครั้งฉันก็ได้เสียงประตูเปิดปิดจากข้างๆนั่นแหละ ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่มีใครอยู่เลย เอาจริงดิ เฮ้ย ใครอะ ผู้หญิงในชุดดำ โอ้โห แอบดุ้งนิดๆเนี่ย น่าจะเป็นผู้หญิงนะฮะ เพราะว่าเห็นใส่รองเท้าส้นสูง แล้วก็เดินออกไปแล้ว เหมือนปลาหมึกเลยอะ เดินเหมือนปลาหมึก แขนห้อยๆ เธออยู่ในบ้านดูแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเห็นเธอในสภาพแบบนั้น แล้วทำไมต้องดำทั้งตัวด้วยล่ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ โอ้แม่บ้าน เหมือนจะเป็นแม่บ้านนะฮะดูจากชุดแล้ว ไปทะเลาะกันที่อื่นเถอะได้โปรด โอเค อ้าว ปิดประตูไปแล้ว สรุปก็คือตัวละครเราอะรำคาญเสียงดังใช่ไหมฮะ แล้วก็ขึ้นมาต่อว่าไอ้ชายคนนั้น คือผมอาจจะมีแปลผิดแปลถูกก็ขอโทษด้วย แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็แบบเหมือนว่าห้องข้างๆเนี่ยจะมีผู้หญิงประหลาดคนหนึ่งที่เดินออกมา แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอกับคุณป้าคนนี้ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม ฉันมาจากห้องด้านล่าง เสียงดังจากห้องนั้นรบกวนคุณหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่แม่บ้านสรุปคือเป็นอีกคนที่อาศัยอยู่ โอเค ขอโทษ ก็นิดหน่อยนะ แต่ว่าห้องของฉันแยกออกห่างจากห้องหมอนั่นน่ะ เธอควรจะถามประตูถัดไปมากกว่านะ เมื่อกี้นี้หนูเพิ่งจะไป แล้วไม่มีคนอื่นอีกงั้นเหรอ คุณหมายความว่าไงอ่ะ ฉันค่อนข้างมั่นใจนะว่ามีผู้หญิงอาศัยอยู่ในห้องนั้นหลายคน พวกเขาในห้องนั้นต่างมีหุ่นที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาก็แต่งตัวเป็นชุดดำสนิทเลย แล้วพวกเขาก็ไม่ค่อยพูดหรือว่าทักทายกันเลย แล้วก็ไม่ค่อยเป็นมิตรมากด้วย ถ้าเกิดคุณถามในมุมมองของฉันอ่ะนะ ถ้านั่นหมดแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนละกัน พอดีว่ามีงานต้องทำนะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดี ปิดประตูไปแล้ว ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยแฮะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแฮะ เรื่องเสียง กลับไปเรียนต่อดีกว่า มากลับกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าเกิดผมย้อนกลับไปก็ยังเสียงดังเหมือนเดิม สรุปคือเรามีปัญหากับเด็กห้องริมสุด แล้วก็ไม่ใช่เด็กดิ เหมือนจะเป็นวัยรุ่น ใช่ เรามีปัญหากับเขา และเราก็ขึ้นมาข้างบน และเจอกับผู้หญิงแปลกๆที่ใส่ชุดดำๆและคือแบบผมเดินออกข้างนอกไม่ได้นะ มัน <laughs> ทำได้แค่นี้ มันแบบ มันมีจำกัด ฉันยังไม่หิวน้ำ โอเค แล้วผมสามารถออกไปได้ไหม ออกไปไม่ได้ นะ กลับฮะ เกมมันบอกไงแล้วก็ว่างั้น อ้าว เอ๊ะ เสียงหยุดแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หลังจากปัญหาทั้งหมดที่ถาโถมเข้ามา ว้าว ในที่สุดฉันก็สามารถเรียนหนังสือได้แล้ว โอเค นั่งลง ห้องมันดูแคบๆเนาะ เหมือนจะเป็นห้องเช่าเล็กๆนะฮะ ฟู่ ฟู่ ต้องทำเสียงฟู่ด้วย มันมืดแล้วแฮะ ฉันไปดื่มน้ำหน่อยดีกว่า ก็คือเราต้องออกไปข้างนอกไปหาเครื่องกดน้ำใช่ไหม โอเค โอเค คือ Google น่ะมันแปลว่าฉันสามารถใช้เครื่องดื่มน้ำจริงๆได้แล้วใช่ไหมแต่ในความหมายอีกแบบนึงก็น่าจะเป็นว่าฉันหิวน้ำนั่นแหละ ตู้กดน้ำบ้าอะไรไม่สามารถใช้งานตอนเช้าได้บ้าบอจริงเชียว ไปกดน้ำ เอาน้ำโค้ก เอาโค้กมา เชี่ย ฮะคนข้างบนนั้นนี่นะ เฮ้ยคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้เธอนั่นเองอย่าแอบมองฉันแบบนั้นนะ มีอะไรทำไมคุณถึงมาอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมสภาพคุณดูไม่มีเรี่ยวแรงอย่างนั้นนะ ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยได้ไหม ได้สิผู้หญิงเหล่านั้นที่อยู่ข้างๆห้องฉัน เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอก็ไม่รู้คุณหมายถึงอะไรอ่ะ นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย ไม่รู้ว่าห้องนั้นอยู่อาศัยกันกี่คนแต่พวกเขาไม่เคยส่งเสียงเลยแม้แต่ครั้งเดียว และไอ้กำแพงบางๆนั่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้กูแปลก่อน ทำให้ฉันได้ยินพวกเขาพูดคุยหรืออะไรกันสักอย่างนี่แหละ มันทำให้ฉันประหลาดใจ โอ้แม่งอยู่ด้านหลัง ที่จริงผมเห็นแล้วแหละแต่ผมกำลังแปลอยู่ แล้วตัวอย่างสูง ตัวสูงกี่เมตรวะนั่นน่ะ พอๆกับตัวอะไรวะใน RE8 หรือเปล่า อย่าจำกูนะไม่เอานะ <sighs> ตอนแรกผมคิดว่ามีคนเดียวนะแต่พออ่านเนื้อความไปไปมาๆมันก็แบบ เกี่ยวกับเหมือนเป็นผู้คนที่ใส่ชุดดำและอยู่ในห้องข้างๆของไอ้หนุ่มคนนี้ พวกเขาเป็นใครกันนะ พวกเขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ พวกเขากำลังทำอะไรสักอย่าง ที่เราไม่เคยได้ยินเสียงจากข้างนอก ฉันขอกลับไปที่ห้องของฉันดีกว่านะ เจอกันรอบหน้าล่ะ ประมาณว่าแบบ กด จะปล่อยเขาไปงั้นเหรอ ไอ้นี่เหมือนจะคิดในใจว่าแบบจะปล่อยให้อยู่แบบนี้งั้นเหรออะไรเงี้ย เหมือนว่าไอ้หนุ่มคนเนี้ยเหมือนจะไปได้ยินอะไรสักอย่างเข้านะครับผมที่แบบ เหมือนเป็นหญิงตัวสูงอะไม่รู้ว่าแบบ what เสียงอะไรวะ เมื่อกี้นี่อะไรอะ เสียงเหมือนมาจากชั้นบน ให้กูไปชั้นบนเหรอไม่เอากลับห้องกลับไปนอน เสียงกรีดมาจากชั้นบน โอ้ยให้กูไปชั้นบน คือเรื่องมันจะไม่เกิดเลยถ้าเกิดต่อมเผือกมึงไม่มาเนี่ย สรุปกูต้องไปชั้นบน ตอนแรกผมคิดว่า nextdoor มันแปลว่าออกจากประตูฮะ แต่ที่จริงมันแปลว่าห้องถัดไป โอเค ขอโทษ น่าจะเป็นแท็กเกม Horror ผสมกับ RPG นะครับ เอ้ยเหี้ย ตัวอะไรวะ มันคือตั๊กแตนแมงสาบ น่าจะเป็นตั๊กแตน ไม่ ตั๊กแตนไม่ใช่รูปร่างอย่างนั้น น่าจะเป็นแมงสาบ แมงสาบถูกต้องที่สุด สวัสดี คุณโอเคไหม ประตูเหมือนจะเปิดอยู่ อย่าบอกนะมันจะเข้าไป ชัดเลย โอ้โห ห้อง แปลกจังแฮะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลย และไอ้หนุ่มที่อยู่ด้านล่างหายไปไหน นี่เหมือนจะเป็นหน้าต่างนะฮะ เอ๊ะ พวกเขาไม่มีเสียงจริงๆ นั่นแปลกมากเลยนะ เอ๊ะ มีรูอยู่ตรงนั้นด้วย รูเหรอ เอ้ยเหี้ย อ้อ มันคงเป็นลมนั่นแหละ ครับ ลมครับ โอ้ย รูอ่ะ ทำไมเห็นรูนี้แล้วมัน คิดดีไม่ได้เลย ส่องรูหน่อยสิ นี่น่าจะเป็นรูที่ไอ้หนุ่มคนนั้นมันเจาะนะครับผม แล้วแบบเพื่อที่จะว่า เพื่อที่แบบเหมือนจะฟังว่าห้องข้างๆเขาคุยอะไรกัน หรือว่าแบบเหมือนจะดูว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับผม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ มันไม่ควรทำ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย บางทีผู้ชายคนนั้นอาจจะทำก็ได้ ใช่ใช่ อะไร กด อ๋อ กด trap What the ไขน็อต กำลังไขน็อตอยู่ เฮ้อ อีหยังวะ โอ้โห แขนยาว แขนยาวขึ้น โอ้ขาก็มา โอ้เหมือนรู้ตัว เอ้ย เหมือนจะงานเข้าละ แล้วก็ยังดูต่อ ไม่นะ อย่าหาเรื่องสิ เชี่ย อ้าวฟาก โอ้โอ้อะไรอะอะไรอะไอ้เหี้ยดาบ มีด อะไรวะ อ๋อน่ากลัว อยากแยงอ่ะ รู้แหละมันคือเหล็กแต่มันหยี หล่อนคือใครเนี่ย ทำไมแขนนั่นถึง ทำไมมันถึงขยายและหดตัวได้ หดตัวได้ แปลกๆนะคำ นี่หมายความว่า ผู้หญิงที่มีรูปร่างต่างกัน เป็นคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ ไอ้เหี้ยหมา โอ้ ตกใจหมด อุ้ย เสียงอะไรอะ สรุปก็คือพวก อ้าวอะไรผมไม่กล้าออกอะ ขอพูดแป๊บนึงได้ไหมขอพูดแล้วกันก็คือสรุปก็คือว่าคือ พวกป้าหรือว่าไอคนที่อยู่ในห้องเนี้ยไอหนุ่มเมื่อกี้ เขาคิดว่าแบบ มันมีผู้หญิงที่ใส่ชุดดำอ่ะอยู่ในห้องนั้นหลายคนแต่ที่จริงไม่ใช่ก็คือคนเดียวกันแต่ว่า ไม่กล้าออกไปว่ะ ให้กูทำอะไรวะให้กูอยู่ในนี้เหรอ เหมือนมันเดินเข้ามา ก็คือไอ้ผู้หญิงที่อยู่ในห้องนั้นอ่ะมันเปลี่ยนรูปร่างเหมือนแบบให้ตัวเองสูงขึ้นอะไรเงี้ย อะไรอ่ะเหมือนเธอจะออกไปแล้ว ผมอ่านถูกไหม เธอยังอยู่ในห้องโถง บอกว่าเธอยังอยู่ในห้องโถง เหมือนจะรู้แล้วนะครับว่ามีคนแอบดู ให้กูทำอะไรอะออกจากหน้าต่างอะหรือกดที่รู้ไม่ใช่ หรือให้กูไปที่หน้าต่างอย่าจำกูนะเฮ้ยกูกลัว ชัดเจน What the fuck โอ้ยตัวเหี้ยแล้ววะเนี่ย มึงเป็นใคร อย่ามาหากูกูกลัว โอ้แม่งอย่างกับแมงสาบ ฮะ ฉันหนีทันเวลาพอดี โอเคผมอ่านไม่ทัน ประมาณว่าเป็นบรรยายแบบ ที่ห้องนี้อ้อเกม แอนิเมชันโดย นั่นนู่นนี่โดย ประมาณว่า ภาพและแสงสีโดยเพลงโดยจบแล้วเหรอ ฮะ โอเคนี่คือทั้งหมดนะฮะ ขอบคุณที่เล่น ยังไงต่อมันก็จะค้างอยู่หน้านี้เหรอ โอเคนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกม nextdoor หรือว่า ผู้หญิงข้างห้องนะครับผมคือตอนแรกอะผมคิดว่าจะเป็นเกมแนวแบบว่ายังไงอะ คิดว่าจะเป็นเกมแนวแบบยาวๆนะครับผมเล่นประมาณจบภายใน1ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่เกมมันสั้นกว่าที่ผมคิดนะครับผม แล้วบวกกับว่าไอตัวประหลาดที่อยู่ข้างห้องอะมัน ผมเอาซะผมแบบโอ้โหตาค้างเลยว่าแบบจะเป็นยังไงต่อวะมันมาหาเราแล้วผมคิดว่าแบบเราต้องหนีนะแบบคิดว่าให้เราหนีเองแต่ไม่ใช่นะครับผมสรุปก็คือตัวละครมันออกมาเองนะครับผมคือตอนผมมาเล่นเกมเนี่ยผมไม่แบบพยายามจะไม่ดูคลิปด้านล่างนะครับผมเพราะว่าคลิปด้านล่างเนี่ยมันจะมี spoil อยู่นะครับผมก็คือดูแค่รูปนะครับผมดูแค่รูปแล้วก็แบบน่าลองเล่นอะไรอย่างงี้นะครับผม ส่วนเนื้อหาข้างในนะครับผมก็มันเกี่ยวกับผู้หญิงปริศนาไม่รู้ว่าใช่คนไหมแต่น่าจะไม่ใช่เพราะว่ามีแขนเป็นเหล็กเนื้อเรื่องก็ยังงงๆอยู่นะครับผมว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นใครมันเป็นตัวอะไรแล้วคนในอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เนี่ยเขามีชะตากรรมเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันก็โผล่มาแค่3ตัวก็คือตัวเรากับไอ หนุ่มคนนั้นแล้วก็คุณป้านะครับผมโผล่มาแค่3ตัวนะครับผมที่มันเป็นคนจริงๆอะนะแต่คาดว่าน่าจะแบบว่ากลายเป็นตึกเช่าร้างหรือไม่ก็แบบ มีคนเข้ามาอาศัยอยู่แต่ว่าแบบพอรู้เหตุการณ์เข้าก็รีบออกกันโดยที่แบบไม่ได้เอาสัมภาระไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผมนะก็ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ